เปิดตัวแบบคนขี้เกียจค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ฉันจะนอน จะนอนถ่าย สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับฟองเบียร์นะคะ เจอกันเช่นเคยนะคะ กับรายการสายด่วนชวนแดกค่ะ รายการที่จะพามาแดกอะไรแบบด่วนๆตามฉบับสายด่วนชวนแดกก่อนที่จะไปชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกด subscribe กดติดตามให้ช่องสายด่วนชวนแดกทั้งในแฟนเพจ Facebook และ YouTube นะคะสายด่วนชวนแดก Channel ด้วยนะคะนะคะแล้ววันนี้นะคะจะมาทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับการละลายซับในกระเป๋านะคะที่ฉันดูค่อนข้างที่จะดีใจนะคะเพราะว่าเงินเดือนออกแล้วอีดอก โอ้โหทนแดกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาเป็นระยะเวลาหนึ่งอาทิตย์เต็มๆในช่วงปลายเดือนเมื่อกี้ <laughs> กูจะเหลืองตายอยู่แล้วผมเนี่ยเป็นสีมาม่าแล้วเห็นไหมเนี่ย <laughs> นะคะว่าวันนี้ดิฉันใช้แอปพลิเคชันของคุณพี่ Grab Food เช่นเคยเพราะติดอกติดใจในบริการของคุณพี่เขานะคะวันนี้เข้าไปใน Grab นะคะก่อนที่ดิฉันจะถ่ายเมื่อกี้ดิฉันได้เข้าไปดูแล้วก็เลยไปเจอโปรโมชั่นของคุณพี่ Grab ที่เขาจัดไว้ในหน้าแรกของแอปพลิเคชันเขานะคะไปเจอร้าน Chester นะคะดิฉันเป็นคนค่อนข้างที่จะชอบไก่อยู่แล้วก็เลยไปเจอเมนูที่พี่เขาจัดไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นเมนูหนึ่งแถมหนึ่งเมนูลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เยอะมากวันนี้ดิฉันก็เลยจะจัดมาสนองความต้องการตัวเองนะคะเป็นเซตหนึ่งแถมหนึ่งข้าวหน้าไก่ย่างซอสน้ำปลานะคะที่ดิฉันสั่งมาแล้วก็โปรโมชั่นลด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไก่ย่างห้าชิ้นเฟรนช์ฟราย finger นักเก็ตไก่น้ำสองแก้วในราคาสองร้อยเก้าสิบสองบาทนี่คือลดราคามาแล้วนะคะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเราจะมาดูกันว่ามันจะจุใจสมกับการรอคอยของดิฉันหรือไม่โอเคงั้นเราไปรอรับประทานกันเลยนะคะเออดิฉันแอบไปอ่านคอมเมนต์ใน อี พี แรกๆ อี พี เก่าๆที่ลงไปนะคะมีหลายคนเลยนะคะคอมเมนต์ในทางที่ดีนะคะเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนก็ขอขอบคุณไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักทั้งหลายแหละแล้วก็มีที่คอมเมนต์ติเตือนเข้ามาดิฉันจะเก็บไว้พิจารณาและเอามาปรับปรุงใช้ในคลิปวิดีโอของดิฉันขอบคุณมากค่ะมีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าถ้าเจ๊พูดน้อยกว่านี้จะดีมากเลยครับโอเคไปกินกัน น่ะเหงาไหมอีดอกพอกูไม่พูดมึงก็เหงา โอ้โหด่าเขาอีกกูยิงแม่งเลย <laughs> ปืนเก่า โอเคค่ะรออาหารมาแล้วเราก็มารับประทานกันเลยนะคะมาแล้วจ้าและนี่คือเมนูอาหารละลายซับช่วงต้นเดือนของดิฉันโอ้เยอะมากมาวันนี้ก็จะรับประทานกันเลยเนาะไม่พูดพร่ำทำเพลง อ่ะคุณพี่แกไปหรือยังอ่ะมึงไปเรียกเขามาแกะถุงให้กูหน่อยเขามัดยังไงเนี่ย <laughs> เออเออเออ มึงจะเจิดเลยเหรอ
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
อ่ะไฟดับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่น
ไม่ได้เปิดแต่แรกหรอ
วุ่นวาย
อย่าเพิ่งเล่นนะอย่าเพิ่งเล่น
อย่าเพิ่งเล่นนะอย่าเพิ่งเล่น
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งของกินก่อนอย่าเพิ่งอะไร
อืมอีกนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
หาหาได้
พ่อแม่มึงไม่มีข้าวให้กินหรอ และนี่คือเมนูละลายซับช่วงต้นเดือนวันเงินออก กระเพาะต้องการเนื้อสัตว์ที่ดอกเออไปไปกินไก่กันเลยชิ้นแรก สลับสลับ ไก่นุ่มมาก ทำยังไงอ่ะไก่ร่อนออกจากกระดูกเลยอ่ะ ไก่มีความแบบกลิ่นเครื่องเทศที่เป็นเอกลักษณ์มากอ่ะไปที่นักเก็ตดีกว่า หอมนัวอร่อยอ่ะ มีความหวานป่ะพี่ ไก่ป๊อปเหรอ อืม กรอบนุ่มกรอบนอกนุ่มใน ไม่โยนใส่หัวกูเลยอะไรดอก <laughs> ชิ้นต่อไปนะคะไก่ทั้งห้าชิ้นจะประกอบด้วยน่องสองปีกสองแล้วก็นี่น่าจะเป็นช่วงอก เนี่ย ฉีกง่ายมาก อืม อืม นุ่ม
อืมใครตดวะเนี่ย
ตดเชี่ยอีสัตว์ โอเคค่ะดิฉันก็จะกินอิ่มกินหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วดีคุ้มไก่นุ่มมาก Chester เข้าไปเลยค่ะตอนนี้โปรโมชั่นเยอะมากโอเคก่อนจากกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ให้ช่องสายด่วนชวนแดกเป็นกำลังใจให้ดิฉันด้วยนะคะสำหรับใครนะคะอยากให้ดิฉันไปรีวิวอาหารร้านเด็ดร้านไหนหรือเป็นการสั่ง Delivery มารับประทานที่บ้านก็ยินดีทุกร้านเลยคอมเมนต์กันเข้ามานะคะเดี๋ยวจะหยิบขึ้นมารีวิวให้ดูนะคะโอเคและอาหารที่ดิฉันได้รับประทานไปในมื้อนี้นะคะควรเป็นอีกหนึ่งเมนูอาหารที่เข้าไปอยู่ในระบบย่อยอาหารของคุณค่ะ ไปดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพบเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะสำหรับ อี พี นี้สวัสดีค่ะ อิ่มแล้วก็นอน
เฮ้ยลืมอัดเหรอ ที่หายมันทั้งหมดลืมอัดอ่ะ ทำไมไม่ขึ้นขีดแดงเลยเนี่ย สั่งมากินใหม่ได้ไหม
ได้
สั่งสั่งเลย
เงินมึง